สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ 29 นะครับ มาซื้อของก่อน 1-2 วันทำบุญบ้านวันที่ 30 นะครับ มาซื้อของที่แมคโครนะครับ พวกน้ำ แล้วก็มีเหล้า 4,650 บาท
แล้วบ้านนี้เขามีรถเก๋งไหมเหรอพี่
ไอ้พ่อ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 30 นะครับ วันนี้ก็คือวันทำบุญบ้านนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงนะครับ เดี๋ยวโต๊ะจีนก็จะมาลงแล้วนะครับ 3 หรือ 9
9 ดอก
อ๋อ 9 ดอก โอเค
ทำเคาะหัวหน่อยครับ แรงๆเลยแบบแรงๆเลยหลวงพ่อ ป้าคอย
ตามก่อน
ที่ยังไม่รู้อ่ะ พระคุณเจ้าไม่มีวัตถุมงคล มี หลวงน้ามีในย่ามมาบ้างไหม
ดูก่อน
วันนี้โยมทำบุญเป็นมงคลแล้ววัตถุเป็นที่สองโยมกับตัวเรามงคลแล้ว
<chuckles> ครับ
<laughs>
<chuckles>
เอาไปพระหรือยังไหว้แล้วเนาะ
ครับ
เสร็จพิธีแล้วนะอยู่เย็นเป็นสุขนะ
ครับครับ
เจริญเจริญเจริญทรัพย์เจริญชัยด้วย อยู่เย็นเป็นสุข พระจะได้เดินทางกลับแล้วนะ
ครับ
กลับแล้ว
ขอบคุณครับ รถรอยังรอแล้วเนาะ ไม่เป็นไรรถมารอแล้ว รถมารอแล้ว
มีลูกสาวสองคนที่อยู่
ทานข้าวเสร็จก็กลับอาจารย์ไม่กลับเลยนะ
อาจารย์ยังเก็บของไม่เสร็จ
เออ เอาวางไปก่อน
เดี๋ยวเย็นนี้
เจอกัน
โยมไปสวดมนต์
ดูที่มีอะไรย่างไหม วัตถุมงคล
พระคุณเจ้าครับมา
เอาวัตถุมงคลอย่างเดียวเลยอ่ะ
พระเจ้าไม่พกมาเลย
เฮ้ย
ลูกพี่สาว เป็นหลานพี่สาว
ของน้ามีสักเหรียญไหมครับ มีพกแล้วสักเหรียญไหม
โดนปล้นไปก่อนหน้านั้น
โดนปล้นไปก่อนแล้ว
ไปจันทบุรีมาหมดย่ามเลย
หมดย่าม หมดย่ามเลยอ่ะ
ลืมเติม
โอ้ เออของขาดเร็วลงนะ
โอ้ยร่มรื่นเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขยายบอก
บ๊ายบายอ่ะ <chuckles>